มาที่กาลิเป้เข้าช่องนี้มาได้สวยมากเอาละครับลูกนี้ได้ยิงโอ้โหชนเสาไม่เข้าครับโอ้โหจังหวะยิงลูกนี้ของโชติพัฒน์ โอ้โห
ครับแต่ก็ล้ำหน้าไปก่อนนะครับสุดท้ายแล้วครับจังหวะเข้าช่องลูกนี้ครับก็ล้ำหน้าเลยครับ ยิงไว้ชนเสาครับ
ก็ยังติดอติคุณ เอาละครับทำชิงกันมาหลุดมาอีกแล้วโชติพัฒน์คราวนี้เท้าซ้ายหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอาละครับลีโอเชียงรายตีเสมอได้สำเร็จนะครับหนึ่งประตูหนึ่งนาทีที่หกสิบเอ็ดจากโชติพัฒน์พุ่มแก้ว
ทำกันสวยครับจังหวะนี้ของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับและเป็นโชติพัฒน์พุ่มแก้วเลยครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาครับ ทำประตูตีเสมอให้กับเจ้าถิ่นครับตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งลูกนี้ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับน่าจะเคลียร์ครับ
ประตูที่รอคอยต้องรอถึงหนึ่งชั่วโมง
ครับ พอดิบพอดีเลยครับนาทีที่หกสิบเลยครับ เดี๋ยวดูการประสานงานกันเลยครับ อลาวิโอให้มาแล้วเป็นฟิลิปเป้ครับตัดลายลูกนี้แหมศิลาเองก็พลาดครับปล่อยให้ทางโชติพัฒน์ได้หลุดไปครับ ตัดลายลูกนี้สวยเลยครับ คราวนี้หลุดเราเลือกได้เลยครับโชติพัฒน์ แล้วก็เลือกยิงผ่านทางของกิติพันธ์เข้าไปครับก็หมดสิทธิ์จริงๆเลยครับเพราะว่าหลุดมาดวลแบบนี้ โอกาสปัดได้ยากครับ แต่คือพยายามจะ tackle เลยครับแต่ว่าสู้ไม่ได้ครับกลายเป็นเหลี่ยมของโชติพัฒน์เนี่ยดีกว่าครับ
สัมผัสบอลแรกได้ดีมากนะครับโชติพัฒน์